กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายคนหนึ่งได้ปรากฏตัว ในดินแดนของมนุษย์ เขาผู้นี้ เป็นผู้ปกครอง ของจักรวาล เขาเป็นผู้แข็งแกร่งที่สุด ไม่มี ใคร ล้มเขาคนนี้ได้ และเขาคนนี้ คือผู้แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาล
โย่สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมอามิกค์อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาคอนเทนต์ เราจะมากับคอนเทนต์ที่ว่า 5 นาที 150 ทีจะไหวไหมก็คือที่ผมบอกว่า 5 นาที 150 ทีก็คือเราจะมาวิดพื้น 150 ครั้งใน 5 นาทีครับผมไม่รู้ว่าจะเป็นไปได้หรือว่าจะทำได้หรือเปล่าก็ ไม่รู้เหมือนกันนะต้อง challenge ตัวเองเหมือนกันก็ยากพอสมควรเลยนะผมว่า 150 ทีเลยนะก็คือ ผมต้องได้แบบ สุดๆอ่ะก็ต้องรอชมนะผมว่าจะเป็นยังไงก่อนอื่นผมขออนุญาตถอดเสื้อก่อนนะผมอ่ะ ครับผมใครที่เข้ามานะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับผมด้วยผมเนี่ยหุ่นผมประมาณนี้แหละ ก็ไม่ค่อยได้เล่นในช่วงนี้ก็ไปลุยกันเลยว่าจะไหวเปล่า ผ่านไปแล้ว โห ยากเหมือนกันนะ ตึงเลยทีเดียวแล้วผมโหยากมากบอกเลยว่าใครที่ว่า อยากท้าทายกับผมก็ลองดูนะผม5 นาที 150 ที ไปกันต่อ บอกเลยว่ายากมาก5 นาที 50 ที ผ่านไปแล้ว2 นาที 150 ทีใน5 นาที โหจะได้ปะวะ ผ่านไปแล้ว70 ที ซึ่งทุกคนจะรู้ดีนะว่าสำหรับคนวิดพื้นก็คือมันจะอันนี้นะ หลังจากที่วิ่งไปเรื่อยๆคือมันจะกล้ามเนื้อจะยิ่งล้าแล้วผม ไปกันต่อครับ150ทีผมรู้สึกว่ามันจะ ยากไป <laughs> อีก2 นาทีกับ อีก60ที โอ้โหตึงหมดเลย ทุกคนกล้ามเนื้ออกตึงหมดเลยเนี่ย ยากมาก ผมว่าไม่น่าทำได้แต่ว่าผมจะพยายาม ไป5 นาทีนะ อีก50ที อีก50ที ผ่านมาแล้ว4 นาที โอ้ my god ยากมาก ไม่ไหวแล้ว ก็คือตอนนี้อกตึงไปหมดแล้ว เพราะว่าผมแบบไม่ค่อยได้ออกกำลังกายในช่วงนี้ ผมเลยว่าอยากท้าทายตัวเองเนี่ยแหละคือท้าทายตัวเองของแพ้ เหลือแค่ ไม่กี่นาทีอ่ะโห เวลาผ่านไปเร็วมาก ไม่ไหวแล้ว มาเอาอันนี้เดี๋ยวรอบนี้ผมขอเอาเข่าลงนะ ถือว่าผมขอสิทธิ์แล้วกันนะ 7 8 9 50 บอกเลยนะครับว่าอย่าหาทำ 155 นาทีอ่ะบอกเลยว่าอย่าหาทำนะครับผมก็ ไม่ไหวดู ตึงไปหมดแล้วผมดู แขน ไหล่ดูตึงไปหมดเลย เนี่ย โหไม่ไหว แต่ก็ แค่นี้ ไหวชิวไหวแหละ ยังไงก็ รอติดตามนะผมว่าผมมีคอนเทนต์อะไรมาอีกก็หรือใครมีคอนเทนต์อะไรให้ผมทำก็ลองแนะนำเข้ามา ตอนนี้ผมขอ ไปทำงานต่อแล้วคอนเทนต์ผมจบแล้ว bye bye let's go บอกเลยว่าอย่าหาทำใครที่ไหวก็ลองอัดคลิปมา ขิงกันหน่อย bye กดไลค์กดแชร์ bye ไม่ไหวว่ะเหนื่อย ไม่ไหวแล้วไม่ทำละไม่เล่นแล้วแบบเนี้ยจบพอไม่เล่น โอเคหาปกก่อน โอเคเรียบร้อย let's go <laughs>